podcast นิทานชาดก เรื่อง สกุณัคฆิชาดก เหยี่ยวนกเขาต้องมาตาย เพราะแพ้อุบายนกมูลไถ กาลครั้งหนึ่ง มีนกมูลไถตัวหนึ่ง ปกติแล้ว นกมูลไถพวกนี้จะอาศัยอยู่ในก้อนดินที่ชาวบ้านได้ทำการหว่านไถไว้ จะเรียกนกชนิดนี้ว่านกขี้ไถก็ได้ ตัวมันเล็กเหมือนนกกระจาบ วันหนึ่ง นกมูลไถตัวนั้นคิดจะออกไปหากินในที่อื่นบ้าง ก็เลยเดินไปยังท้ายสวน เจ้านกกำลังตื่นเต้นกับสถานที่ใหม่ ก็เลยไม่ทันได้ระวังตัว และในตอนนั้นเอง เหยี่ยวนกเขาตัวหนึ่งก็จ้องมองมาที่มัน แล้วก็บินโฉบเอาตัวมันไป นกมูลไถตกใจจึงร้องคร่ำครวญขึ้นมาว่า โอ๊ย ทำไมข้าโชคร้ายอย่างนี้เนี่ย วันนี้ข้าจะต้องกลายเป็นอาหารของเหยี่ยวแล้วเหรอ ไม่น่ามาที่นี่เลย นี่ถ้าข้าอยู่ในที่ของข้านะ อย่าว่าแต่นกเหยี่ยวนกอินทรีเลย ต่อให้พญาครุฑมาข้าก็ไม่กลัวหรอก เจ้าเหยี่ยวได้ยินดังนั้นก็เลยสงสัย ถามเจ้านกมูลไถว่า แล้วปกติเจ้าอยู่ที่ไหนล่ะ บ้านเจ้าน่ะ บ้านข้าน่ะเหรอ ข้าก็อยู่ในก้อนดินคันไถนะสิ เจ้าถามทำไมอ่ะ เจ้าแน่ใจเหรอว่าอยู่บ้านเจ้า แล้วข้าจะจับเจ้าไม่ได้อ่ะ เหยี่ยวถามซ้ำอีกครั้ง แน่นอน เจ้าไม่มีทางจับข้าได้อย่างแน่นอน นกตัวน้อยพูดอย่างมั่นอกมั่นใจ ถ้างั้น ครั้งนี้ข้าจะปล่อยเจ้ากลับบ้าน แล้วข้าจะจับเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ดูซิว่าเจ้าจะเก่งเหมือนที่เจ้าโม้ไว้หรือเปล่า ได้เลย ถ้างั้นให้ข้าไปถึงก่อน แล้วเจ้าก็ตามข้ามา แล้วเจ้านกมูลไถก็บินปรูดกลับบ้านมันไปอย่างรวดเร็ว เมื่อไปถึงยังกองก้อนดินที่อยู่ของมัน มันก็ขึ้นไปยืนอยู่บนก้อนดินก้อนใหญ่ แล้วก็ตะโกนท้าทายเหยี่ยว เฮ้ย เจ้าเหยี่ยว เก่งจริงก็บินเข้ามาจับข้าเลย เจ้าเหยี่ยวบินไปหานกมูลไถด้วยความเร็วสูง หวังจะโฉบนกมูลไถมาเป็นอาหารมื้อนี้ให้ได้ เมื่อนกมูลไถเห็นว่าเหยี่ยวบินมาด้วยความเร็วอย่างนั้น มันก็เลยวิ่งหลบกลับเข้าไประหว่างก้อนดิน เจ้าเหยี่ยวคิดจะชะลอความเร็ว แต่ไม่ทันซะแล้ว มันบินเข้าไปกระแทกเข้ากับก้อนดินอย่างจัง ร่างมันแหลกและขาดใจตายในที่นั้นเอง นิทานชาดกเรื่องนี้จบลงแล้วนะคะ เราจะเห็นว่านกมูลไถที่อยู่ในกำมือของเหยี่ยวเกือบเอาชีวิตไม่รอด เพราะไปอยู่ต่างถิ่น มันไม่รู้ว่าศัตรูจะมาจากไหน แต่เมื่อมันกลับมายังบ้านเกิด ในที่ที่มันคุ้นเคย มันก็ย่อมรู้ทางหนีทีไล่อย่างดี จนเอาตัวรอดได้ ส่วนเจ้าเหยี่ยวก็ต้องมาตาย เพราะคิดว่าตัวเองเก่งกว่าและคงนึกไม่ถึงว่าจะโดนหลอกแบบนี้ ต่อไปเป็นการประชุมชาดกว่าใครเกิดเป็นใครในสมัยนี้บ้าง เหยี่ยวในครั้งนั้นได้เกิดเป็นพระเทวทัต ส่วนนกมูลไถได้เกิดเป็นพระพุทธเจ้าของเรานั่นเอง